ซิงเกิลใหม่ล่าสุดนะครับ
ตัว
เรียกได้ว่าเป็นซิงเกิลแรก
แค่เมื่อเธอก็
ที่ทำเดี่ยวหรือเปล่าไม่แน่ใจต้องถามนะครับ
เท่านั้น
เดี๋ยวสักครู่ได้คุยกันนะ
ก็เลยจะบอกไป
ก่อนหน้านี้มีซิงเกิลออกมาในนามของวงพิมพ์นะครับ
ภาระ
ไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อนได้เจ็บเท่าเธอ
จากนี้เลย
นี่คือซิงเกิลนี้มาเหมือนจะมาเดี่ยวนะครับ
พบไม่เจอไม่ขอ
กับซิงเกิลภาระนะครับ
อีกเลยฉันเกรงใจ เมื่อเธอดูจะรักแต่ตัวของเธอ อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและจะไม่รบกวน อยากขอเธอเป็นที่ปรึกษา ทุกครั้งก็ทำเหนื่อยใจ ผิดความต้องการเมื่อไรโวยวายฉันนานเกินพอที่ฉันทนก็ทนมานานจนมากเกินจะพอ เสียใจ ท้อใจ อยู่เป็นตัวอะไรที่เธอไม่ได้แค่เมื่อเธอก็แค่แต่เรื่องเธอเท่านั้น ก็เลยจะบอกไป หากฉันมันกลายเป็นภาระก็ไปซะเชิญตามสบายจากนี้เลยจะไม่โทรหาไม่พบไม่เจอไม่ขออะไรอีกเลยฉันเกรงใจ เมื่อเธอดูจะรักแต่ตัวของเธอ อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและจะไม่รบกวน
ขอบคุณกับผู้เอื้อเฟื้อเวลาให้เราได้พูดคุยกับศิลปินด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ
ก็ไปซะเชิญ
ขอบคุณ Global House นะครับ
จากนี้
แล้วก็รวมไปถึง
เลย
เอส เอ็ม ซีเมงฮะด้วยนะครับ
ไม่พบไม่เจอ ไม่ขออะไรอีกเลยฉันเกรงใจ เมื่อเธอดูจะรักแต่ตัวของเธอ อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและจะไม่รบกวน ฉันเกรงใจ
ขอบคุณที่เลือกคลื่นนี้เป็นเพื่อนคุณ
เมื่อเธอดู
ร้อยหกเอฟ เอ็ม
จะ
One Love Radio
รักแต่ตัวของเธอ อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและจะไม่รบกวน โทรหาเธอนานๆจะรับ และรับด้วยความขุ่นใจ จับมือตอนเดินด้วยกัน ยังดูรำคาญฉัน
และตอนนี้เธอก็อยู่ในสายกับเราแล้วนะครับเดี๋ยวไปทักทายกับพริมนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีชาววันเลิฟยโสธรแล้วก็สวัสดีดีเจตุ๊กนะคะ
ดีเจโอเล่เลิฟนะครับ
อ้อเหรอคะ
<laughs> ครับผมเอ่อเดี๋ยวให้พริมนะครับ
ขอโทษค่ะ
ทักทายกับคุณผู้ฟังนิดนึงนะครับแนะนำตัวนิดนึง
อ่าสวัสดีค่ะ พริมจันทิพย์นะคะ ศิลปินจากค่ายแกรนด์มิวสิกค่ะ
การมิวสิกนะครับก่อนหน้านี้เรา จำไม่ได้ว่าเคยคุยกันหรือเปล่าในนามของวงพิมพ์ตอนก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ ใช่
ใช่ไหมฮะใช่พิมพ์คนเดียวกันเนาะ
คนเดียวกันค่ะ
<laughs> แล้วแล้วไปยังไงฮะเพื่อนๆในวงไปแบบไหนยังไงถึงได้มีตอนนี้ออกมาเดี่ยวของตัวเองอะ
<laughs> ก็ก็มีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างในเรื่องของพิมพ์ย้ายมาเป็นน้องใหม่ของ Grand Music ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็หลายๆคนเขาก็มันพี่ๆเขาก็โตขึ้นเขาก็เลยแบบว่าแยกย้ายกันไป
อ่าตอนนี้ก็คือแยกย้ายกันไปแล้ว
ด้วย แยกย้ายกันไปแต่ก็ยังแบบเอ้ยเจอกันมีแบบมีแจมมีคุยมีเล่นดนตรีด้วยกันบ้างค่ะ
อืม ครับผมก่อนซิงเกิลก่อนหน้านี้ก็คือ เอ่อไม่มีใครพูดคำว่าเพื่อนที่เจ็บเท่าเธอ
ใช่ค่ะ
จากนั้นมาถึงตอนนี้นี่ใช้เวลาเอ่อนานแค่ไหนฮะกับซิงเกิลใหม่ของเรา
ประมาณปีกว่าๆ
ปีกว่า
ปีกว่าๆปีปีกว่าๆสองปีได้นะที่พิมหายไปเลย
ๆอืม
อืม
ครับแล้วก็กลับมาพร้อมกับ ซิงเกิลใหม่
ใช่ค่ะ
พร้อมกับเป็นซิงเกิลเดี่ยวซิงเกิลแรกของเราด้วย
ใช่เลยค่ะ
ครับชื่อเพลงว่า
ภาระค่ะ
ภาระเพลงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ ปล่อยออกมาประมาณ หนึ่งเดือนเอาวันนี้เดือนหนึ่งเต็มๆเลยนะ
เดือนหนึ่งค่ะใช่
<laughs> ปล่อยออกมาตั้งแต่หกมิถุนายน
<laughs> ใช่เลยค่ะ
นะครับจนถึงวันนี้ก็หนึ่งเดือนเต็มๆนะครับ
หนึ่งเดือนเต็มๆค่ะ
feedback เป็นไงบ้างครับ
เอ่อโอเคนะสำหรับพิมพ์อ่าจริงๆเราก็คาดคือด้วยความที่เราคาดหวังกับเพลงนี้ไว้ไว้สูงด้วยเป็นเพลงที่
อืม
กลับมาด้วยแล้วก็ตั้งใจตั้งใจมากกับเพลงนี้ ก็ เอ่อก็มีอยู่ช่วงบางช่วงที่แบบยอดวิวเขาเฮ้ยมันจะขึ้นหรือเปล่าแต่สุดท้ายมันก็แตะล้านได้ก็โอเคเพราะว่าเราเหมือนเป็นศิลปินหน้าใหม่อีกรอบนึงแล้วก็ feedback จากจากหลายๆคนที่เอ่อใน
ครับ ตอนนี้ก็ถือ
YouTube หรือว่าจะเป็นแฟนเพจของค่ายที่แบบเวลาเรามีกิจกรรมก็จะมีหลายๆคนมาร่วมสนุกด้วยก็พิมรู้สึกว่าเออมันโอเค
ครับยอดวิว
ที่มีแฟนคลับใหม่เข้ามา
ยอดวิวตอนนี้ไปล้านกว่าแล้ว
ค่ะล้านกว่าแล้ว
นะครับเพราะว่าตัวตัวตัวเพลงที่ปล่อยออกมาพร้อมกับ เอ็ม วี ด้วย พร้อมกันเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับยอดวิวก็ไปถือว่าประสบความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งนะฮะแต่พูดถึงเพลงภาระนิดนึงนะฮะสำหรับเนื้อหาของเพลง
ใช่ค่ะ เอ่อเนื้อหาของเพลงนี้จริงๆคำว่าภาระในที่นี้เป็นคำประชด
อืม
ค่ะเอ่อมันเอ่อเนื้อหาเพลงนี้มันมาจากตัวพิมเอง มาจากชีวิตจริงซึ่งซึ่งเราเราได้เจอกับเหตุการณ์นี้จริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยผู้หญิงเรามักจะโดนถูกหาว่าแบบ
อืม
ทำไมต้องชอบโทรตามทำไมต้องทำให้เขาอึดอัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรา
อืมไปไหนมาไหนก็ลำบาก
ใช่เราเราทั้งที่เราก็เฮ้ยเราก็เหนื่อยเหมือนกันเราจริงๆเรา ถามไปก็เหมือนเหมือนเดิมเหมือนกับที่เคยถามทุกวันอะไรเงี้ยแต่เมื่อเขาแบบเปลี่ยนไปอะไรเงี้ยค่ะเขาก็เลยรู้สึกว่าเราแบบน่ารำคาญเราก็เราผู้หญิงเหมือนผู้หญิงเราก็จะมีเหมือนขีดจำกัดในเรื่องของความอดทนอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าฉันฉันพอแล้วฉันฉันทำให้เธอทุกอย่างมันเป็นเหมือนภาระของเธอฉันก็ขอแบบเดินออกไปดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะจริงๆก็ยังรักไหมก็ยังรักแต่ว่ามันไม่โอเคแล้วมันมันเราอดทนมามากพอแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออใช่ใช่ ครับ อืม ครับทั้ง ทั้งทั้งที่เราไม่ได้ทำอะไรที่มันเปลี่ยนไปเลยก็คือถามก็ถามคำถามเดิมเหมือนทุกครั้งที่ถามแต่ก่อนนี้ก็รู้สึกดีแต่พอ
ใช่
นานเข้ามันไม่ใช่ จากจากความที่เคยมันมันมันเคยรักกันแต่มันมันน่าจะเปลี่ยนไปความรู้สึกตรงนั้นมันก็เลยกลายเป็นว่ารำคาญ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะซึ่งจริงๆในเอ็มวีนี้นี่มันก็จะเห็นว่าแบบเฮ้ยที่ตัวพระเอกเปลี่ยนไปเพราะแบบเขามีคนอื่นนะอะไรอย่างนี้
เออ อืม ครับ แล้วสุดท้ายเราฟูมฟายร้องไห้ยังไงฮะ
ก็จริงๆมันเสียใจนะพี่มัน
เสีย
มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าเออเสียใจมากๆมันก็แบบเป็นการเลิกลา
ครับ
ของคนสองคนแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันเหมือนกับว่าเรารู้สึกทุกวันนี้ก็รู้สึกดีกว่าที่ที่ได้เลิกออกมาเพราะว่าเรา
อืม
ดีกว่าเราไปร้องไห้ให้กับคนที่เขาไม่ได้รักเราเนาะจริงๆเรามีคนมากมายที่เขารักเราอีกเยอะเลยแล้วก็ออกมาอยู่คนเดียวมามานั่งทำอะไรแบบ คนเดียวหรือทำงานอย่างเงี้ยมันมีความสุขกว่าด้วยซ้ำโอ้ยดีขึ้นมากเลยค่ะพี่
เออ แสดงว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้ว <laughs> ครับเชื่อว่าหลายๆคนคงเจอแบบนี้ส่วนใหญ่
ใช่ค่ะ
เยอะเลยทีเดียวแหละนะครับเรื่องของ
เยอะเลย
เอ่อเขาเรียกว่าอารมณ์ที่มันเปลี่ยนไปนะฮะเมื่อเขาไม่รักแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเราไปจู้จี้เขามันรำคาญไปไหนก็ไม่สะดวก
ใช่ค่ะ
นะฮะโทรตามยิกยิกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่จริงๆมีมีเป็นทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงแต่ว่าด้วยความที่เราเป็นผู้หญิงเราก็เลยเป็นเหมือนจะสื่อไปในทางลักษณะผู้หญิงมากกว่า
<laughs> ครับ อืมอืม ครับ ก็หมดความอดทนแล้วก็คือไปซะไม่อะไรแล้วไม่ตามมันมันเกิดขึ้นจริงหรือว่าประชดฮะเนี่ย
มัน
จริงๆแล้ว
มันเกิดเกิดขึ้นจริงขึ้นจริงนะคะ
เป็น
มันมันเหมือนเป็นคำประชดไงว่าแบบแบบเหมือนฉันเป็นภาระของเธอแต่ว่าจริงๆมันก็คือ
อืม
เฮ้ยมันมันมันเขาเรียกอะไรเราอดทนมาพอแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
ค่ะ
ก็ เอ็ม วี นี้ไปถ่ายทำกันที่ไหนยังไงฮะ
เอ่อ เอ็ม วี นี้เราก็ได้ location ในในกรุงเทพนี่แหละค่ะไม่ได้ไปไม่ได้ไปไหนไกลแต่ว่าก็ฝ่ายฝ่าย location แบบหาได้ดีมากเพราะว่าบรรยากาศถ่ายทำออกมาแล้วสวยดูดูโอเคดูดีเลยสำหรับพิมแต่ว่าจริงๆเราถ่ายทำอืมประมาณหนึ่งวันหนึ่งวันเราใช้เวลาหนึ่งวันเต็มๆยี่สิบประมาณยี่สิบสี่ยี่สิบห้าชั่วโมงเลยที่แบบถ่ายทำกับเพลงนี้
ครับ อืม
ซึ่งก็ออกมาสนุกสนานแล้วก็เขาเรียกตัวพระเอกกับนางเอกเนี่ยก็เคมีสำหรับพิมเคมีตรงกันดีแบบว่าเต็มที่ไม่ว่าจะแบบดึกแค่ไหนทุกคนก็แบบเต็มที่ให้มันออกมาให้ดีที่สุดนะคะ
ครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ในชีวิตของเราจริงๆนะครับมีส่วน
ใช่ค่ะ
ส่วนในเพลงนี้ก็คือส่วนของการเล่าเรื่องที่เป็นชีวิตของเราออกมา
ใช่ค่ะ
นะฮะทำให้เพลงนี้มันมันรู้สึกมันโดนสำหรับใครหลายๆคนด้วย
ใช่ค่ะจริงๆเนื้อหาของ เอ็ม วี ก็ ก็ ตรงกับพิมพ์ด้วยและพิมพ์ว่าก็ตรงกับหลายๆคนด้วยเพราะมันเป็นอืมเป็นเหตุเหมือนครับเป็นเหตุการณ์ที่เราเห็นทั่วไปในในเรื่องของชีวิตคู่ก่อนเลิกลาอยู่แล้ว
อืม ครับ
ค่ะ
ซิงเกิลต่อไปคิดไว้ยังฮะพิมพ์
ก็คุยมีคุยแล้วค่ะมีคุยบ้างกับกับทางผู้ใหญ่แล้วว่าเออน่าจะได้ปล่อยในปีนี้
อืม
ค่ะ
แต่แต่เอาซิงเกิลนี้ให้มันได้สักร้อยล้านก่อนเนาะ
อู้ยถ้าได้นี่แบบ
<laughs>
ดีใจมากเลยค่ะ
ครับแล้วในช่วงนี้ทำอะไรบ้างฮะอย่างอื่นที่ทำเดินสายต่างจังหวัดหรือมีคอนเสิร์ตมีอะไรบ้างไหมฮะ
เออจริงๆเดี๋ยวพิมพ์จะมีงานภาพยนตร์ที่จะได้เข้าฉายในเออจะมีผลมีผลงานภาพยนตร์ที่จะได้เข้าฉายก็จะเป็นช่วงเดือนสิงหานี้ค่ะแล้วก็แต่ตอนช่วงนี้จะเป็นโปรโมท
อืม
กับเพลงอยู่
อืม
ค่ะ
วิทยุบ้างทีวีบ้างอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะก็ยังยังยังไม่หมดยังไม่หมดโปรโมทแล้วก็เดี๋ยวจะมีงานก็จริงๆถ้าเกิดอยากจะตามเอ่อกิจกรรมว่าพิมมีงานมีโปรโมทเดินสายที่ไหนก็ได้ทางเพจของค่าย
ครับ
Grand Music ได้เลยค่ะ
ครับ ครับผมติดตามได้ที่ทางเพจนะครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ทาง Facebook Facebook ของพิมพ์เองใช่ไหมฮะ
Facebook ของพิมพ์เองแล้วก็หรือจะเป็น Facebook ค่ายก็ได้ค่ะค่ายก็จะมีอัปเดตในทาง Instagram พิมพ์ก็ได้ค่ะ
อืม Instagram พิมพ์คือ
P R I M J A N T H I T นะคะพิมพ์จันทิพย์หรือว่าถ้าแบบจำไม่ได้ก็เข้าไปใน YouTube search ชื่อเพลงภาระค่ะตรงข้างล่างก็จะมีแบบทั้งเพจค่ายแล้วก็ทางเป็น ไอ จีของพิมพ์เลยลองเข้าไปดูได้ค่ะ
อืม ครับผมนั่นคือช่องทางที่จะสามารถติดตาม
ติดต่อ
ผลงานของพริมได้นะครับโอเคมีโอกาสคงได้เจอกันนะวันนี้ขอบคุณพริมที่แวะมาทักทายกับเราชาวยโสธรด้วยครับสุดท้ายมีอะไรฝากถึงแฟนๆด้วยฮะ
ได้ ค่ะ ได้ ก็พิมพ์ขอฝากซิงเกิลใหม่ของพิมพ์ด้วยนะคะเพลงภาระนะคะสำหรับคนที่กำลังถูกหาว่าเป็นภาระแล้วก็หรือว่าถ้าคุณกำลังอยู่ในช่วงที่หมดโปรต้องฟังเลยนะคะเดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อืม
ก็เข้าไปฟังได้เลยค่ะใน YouTube พิมพ์ชื่อเพลงไปเลยค่ะภาระหรือไม่ก็จะเป็นทางแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น JOOX iTunes นะคะหรือว่าอยากจะดาวน์โหลดเอาไปฟังก็ดอกจันหนึ่งสองสามสี่สองสองสี่ได้เลยค่ะ
โอเคครับมีโอกาสคงได้เจอกันแบบตัวเป็นๆนะฮะ
ได้ค่ะ
วันนี้ขอบคุณพริมครับ
ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่เป็นตัวอะไรที่เธอไม่ได้แค่เมื่อเธอก็แค่แต่เรื่องเธอเท่านั้น
หากฉันกลายเป็นภาระ
บอกไป
ก็ไปซะ
หากฉันมันกลายเป็นภาระก็ไปซะเชิญตามสบายจากนี้เลยจะ
จะไม่โทรหา
ไม่พบไม่เจอ
ไม่ขออะไรอีกเลยฉันเกรงใจ <laughs>
เมื่อเธอดูจะรักแต่ตัวของเธอ
อารมณ์แบบนี้มันเกิดขึ้นได้นะครับ
อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและ
เหมือนน้อยใจนะ
รบกวน
เราอุตส่าห์เป็นห่วง กลายเป็นว่าเราเป็นตัวยุ่งตัววุ่นวายเป็นภาระไปซะงั้นนะฮะ นี่คือพริมนะครับ
อยากขอเธอเป็นที่ปรึกษา ทุกครั้งก็ทำให้ใจ ผิดความต้องการเมื่อไรโวยวายฉันนานเกินพอที่ฉันทนก็ทนมานานจนมากเกินจะพอเสียใจ ท้อใจ อยู่เป็นตัวอะไรที่เธอไม่ได้แค่เมื่อเธอก็แค่แต่เรื่องเธอเท่านั้น ก็เลยจะบอกไป หากฉันมันกลายเป็นภาระก็ไปซะเชิญตามสบายจากนี้เลยจะไม่โทรหาไม่พบไม่เจอ ไม่ขออะไรอีกเลยฉันเกรงใจ เมื่อเธอดูจะรักแต่ตัวของเธอ อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและเธอไม่รบกวน หากฉันมันกลายเป็นภาระ ก็ไปซะเชิญตามสบายจากนี้เลยจะไม่โทรหาไม่พบไม่เจอไม่ขออะไรอีกเลยฉันเกรงใจ เมื่อเธอดูจะ ระแต่ตัวของเธอ อยู่ไปคนเดียวแล้วกันและจะไม่รบกวน
ผ่านพ้นไปนะฮะสำหรับการ phone in ทักทายกับศิลปินในวันนี้นะครับโอกาสหน้าโอกาสต่อๆไปจะมีโอกาสได้คุยกับศิลปินคนไหนบ้างติดตามอัปเดตได้ที่นี่นะครับหนึ่งร้อยหก เอฟ เอ็ม One Love Radio นะครับ แว่วๆว่าจะได้คุยกับ เก่งนะฮะ แต่ยังไม่ firm มานะฮะเก่งทัชยะนะครับ ก็ติดตามได้นะครับว่าจะได้คุยกันวันไหนนะเดี๋ยวไปทักทายกันกับสายนี้นะฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
ครับขอฟังอีกสักสองเพลงนะครับพี่